น่ะ
ปลาหมึก
เดินเร็วพยายาม
ตำมะฮุง
เป็นอันนี้เป็นเบอร์เรามาทำหุ้งอ่ะ
มามามาพี่น้อง มากิน
นะเอาไป
เอาใครนี่ ใครนี่
ไปกินได้เหรอ
มามามาพี่น้อง
ไม่ไผ่หมดนี้
มากินน้ำกัน
เป็นก็เป็น
แซ่
ไป
เป็นหยังหรอก
บแซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ไม่ใช่ป้าบุญ
โอ้
โบเอามา
มีปลาย่างด้วย
พัดเอามาอีก
ปลาย่างอีหยังอันนี้คือใส่โปดใส่เป็ดมาแล้วเนี่ย
ตำ ปลาหมึกโอเคเอาจานนี้
ตาไม่ ไม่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 โอเคปะ
ปลาบสดซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ผมบ่นี่
บอส
มื้อนี้
เอามา ใส่ใส่ใส่ถาดเลยบอ
ปลากระแบงเอา
เขาเอาปลาตายให้ให้
เออ
ไม่ได้ใช่นี่บ่ได้บ่
บอหม้อเฮา
จะซื้ออยู่ใส่ปลาสดหมดนะ
มาใส่หยัง
เอามาล้างอันนี้
กันเย็น
ใส่ถาดก็ได้เอาไปใส่
เบิ่งอย่าไปอย่าไป
มามาพี่น้องมา
แม่คะน่าชื่ออะไรน่ะชื่ออะไร
กิน
อีจุดหลวงหัว
น่ะชื่ออะไร
ท้องมันเหี่ยวมื้อน่ะ
น่ะน่ะคือไม่ไม่
สุกอยู่บ่หัน
ไม่ของปลามันนั่นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
หัวมันไม่ซุก
หืม
เอาใส่
สวยได้หน่อย
แม่แน่เจ้าเอาหางเข้ามาใส่ไฟหัวผัดเอาออกนอก
เอาค่อยปีนออกเจ้าก็ปีนเขาแหละค่อยปีนอะไรเจ้าก็ปีนนั่นน่ะเนาะ
ปีนแล้ว
เออ
กินแล้ว
นี่ดิเอาได้เอาให้แน่
อ่ะน้องอะไรนะ
สุกอยู่ดอก กินหยังนี่กินตอนรับปีใหม่บ่
อ๋อ
เมื่อวานนี่ส่งท้ายบ่เมื่อคืนนี่
ไปผูกขึ้นทางอีพอ
เมื่อวานนี่ส่งท้ายมื้อนี้ต้อนรับ
ไปยืนเกาหมวย
บ่
เนี่ยเขาจะเอาจานให้เขาเนี่ยผมเขาจะ
ยอกนี่
บ่มีไฟเนาะ
ไปกินตำหุงใช้ตำหุงเขาไหน
คนนั้น
เขาจะไปนั่งกินอยู่ใช้
ไฟก็น่าสิเอามาใส่นี่นี่หลอดไฟน่ะนี่ นี่เอามาใส่นี่นี่สิ้น
เปิดอันนี้
นี่เอามาใส่นี่นี่
เอาตะเกียงสิล่ะ
มันจังเห็นนี่
คุณได้เปิดตะเกียงผม
เออตะเกียงมาตะเกียงมาแขวนใส่นี่นี่
แขนใช่ผมมีหมุงแขน
ไม่ใช่เทียนเลยหรือเปล่า
นั่นนี่นี่สิยั่วน่ะ
ใส่นี่
ปิดช่องใส่
ใส่นี่
คิดเป็นอยู่บ่
โอ้ใส่เทียนสิแค่เอ้ยแขน
ฮะ
พอแล้วไหว
ไป
เอาเถอะ
ตำหุงเขาเนี่ยบอก
เฮ้ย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 
โอ้
เอาเอาเอา
เอาไปผมไปในเฮือนผมอยู่มุม
เอาผูก
ไปไปไปเอาเอา
นั่นเขา
เอา
หำกินนี่นี่ก็ได้หำนำ
พอดิ
หรือจะกลับไปกินในเฮือนน้ำเขาผมบ่
แกหอย
เออไปกินในเฮือนน้ำแพตตี้บ่
นั่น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 น้องที่พูด
เอาลงไปผุนน้ำทิ้งน้ำ
เอามาพี่นาง
อย่าลืมแก้วนะ เอาบ่มีแก้วบ่ได้เด้อ
ตำมะฮุงน่ะ
เอาแก้วนี่เอา
เนี่ยเนี่ยแก้ว
สูอย่าไปกินไงเอาไปเอาไปไปไปถือดีๆถ้วยความไปกิน
มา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 พี่น้องมาเอาไปอีนี่
แจ่วปลาบางเว้นนี่เบิด
ไปแม่
น้ำเขาหน่อยเด้
บ่แจ่วปลาเจ้าเฮ็ดน่ะ
เบิด
โอ้มาจิอยู่มาจิเหลือหอดบ่พ่อ
นั่งลง
เกี่ยวปลาสบานอ่ะ
นั่งลง
เออ
แล้วแก้วเพียงนั้นเนี่ยเต็มถ้วยเอาออกมาไว้นะครับ
เอามาเลย
มาเจียวป่าเพียงมาเจียว
เฮ้ย
แก้วดำๆ
เออ
หันขามไปไหนบ่ เออ
อย่าโดด มันดื้ออีดีไรอีอันนี้นะ ไม่เลิกมามาหาแม่มา
อืม ครับ
ฮะ
ในการพี่น้องปลาเผา อันนี้
นึกว่าหัด
หอยแครง อันนี้ตำบักหุ่ง อันนั้นผู้กิน
โลหกสิบบาท
โลหกสิบ
ร้อยหกสิบไหม
อย่าอย่า
ตัวละหกสิบมันไปกิน
มามาพี่น้องมา
อยู่นิ่งๆอีนางมันสิตกมันสิตก
มากินด้วยกันมากินด้วยกันแซ่บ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  มาได้มาเลย กินส่งท้ายปีไปทันละ
สงสัยปีน้องปีใหม่อ่ะ
เออกินปีกินปีใหม่
อืม
มันส่งท้ายปีกินปีใหม่ อืม อืมนั่ง กินปีใหม่ปีใหม่
แจวเพียงหน่อยออกมันจะตุก
แจวบีบอก
อืม
บ่แม่น
แจว
เดี๋ยวบี้
บ่แม่น
แก้วอันนี้แหละปลานิ่นนี่แหละ ของน้ำมันเบิด
มันจะตอน
มาเลยมาเลย
ที่เขามา
ไป
มากินเลย
อีน่าก็ยกไปลบมา
เจ้าบ่กินบ่แม่คือบ่กินนะ
บ่บ่บ่กินอีก
สูสิเอาหยังสูปลาสบะหรือปลานิ่น
อืมเอาแบบไปนึง อืมอืมอืม
ปลาสบะมาอุ่นเนี่ย
อืม
กินแล้วบ่ได้นะน้อง
อืม
ปลาสบะจะมาอุ่นไง
นางลงนางลง
มาอีกอ่ะ เห็นมา
ปลานิ่นมันบ่ค่อยโอเคเลย
ย่างรถเหลือตัวนั้นกับป้าไว้มืออื่นให้ชิม
เด้อ
เป็นของสง
มื้ออื่นก็นึ่งเลย
อืม มื้ออื่นก็นึ่งไง
เอาสบายไปใส่ไฟพุ่น
อืมสมควรนึ่งแล้ว
อยู่ซื่อๆอย่าติง
อยู่เฉย
นั่งดีๆ
เอาเอานี่เอา
อย่าติง นั่งซื่อๆนั่นนั่นนั่น
เอาเอา
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ๆขึ้นมากมันบ่
พอเพิ่นบ่อยู่แล้วคนว่าข่อยสิบ่กล้าตีเพิ่นนั่นน่ะ
นี่แหละค่ะให้ฟรี ให้เขาอยู่
เป็นไงตำหุงนะเฮ้ย
แคบ
แซ่บอยู่เรื่อย
ทำได้พักบอก พักในได้มีอยู่เอาใส่
นี่อยู่ใน เอาลงไปน้ำเขาไป ลงไปไป ข้านไปหาโทรศัพท์เขาพูดแล้ว อืม
อืม
เด่นน่ะมีอันแนวหอเขาน่ะเอาให้เขาน่ะ บ่อันนั้น
นี่บ่
เป็นแผ่น
โอ้
อืม
เมียงเขาน่ะ
เฮียนเด้ออยู่บ่แนวห่อนี่
เอาไปให้เขาโหลดจะสี่หาใบ เขาก็ห่อนั่นแหละของเล่น น้องไปหนีไปตายทางไหนก็ไปเถอะ
เอา
โอ้โหยน้อนั่งอยู่นี่มันสิตายบ่
เฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นอยู่
ราคาข้อได้นะ
จะมาฆ่าคออีก
แบบที่ค่าข้อเลยได้นะ
<laughs> ปลาหมึกคาคอ <laughs> เอื้อเอื้ออยู่
อ้ย
กินก็กินดีๆไง
นั่น อืม เอามันลงไป
หลอกเขา
ลงไปมันแบบบุบลุง ลงไปหาเขาไป ไปลงไปหา
บ่ได้ไปขึ้นอ้อยบ่ฮะ
หืม
บ่ได้ไปขึ้นอ้อยบ่
บ่ ไปแล้วมันไปแล้วมันอ่อยบ่พอรถ
ผักบ่มื้อ อ๋อ เดี๋ยวมา
น้ำเขาก็เข้ามากิน
อืม
สองหน่วย
เอา เอาละตามเอา
อัน
มากินไหนแม่กะ
หอมบอกหอม
นี่เข้ามานี่
หอมบอกหอมบัวบ่มีบ่
โอ้ยกระตา นี่แหละ
เอาไปหาลุง
เนี่ยกินบ่กิน
ยอกระตาไปหาลุง
กินบ่กินผัก
มา มา
โอ้ยอันนี้ก็ได้
พักดี
ปูเด้
บ่มีแนวใส่
นี่หยัง
ใส่กาบหอย
เด้น่ะ
ถ้วยนี่ถ้วยนี่
เออนั่นแหละน้ำมือนั่นแหละ
ถ้วยนั่น
เขาอันนี้เขาเขาล้างไว้แล้ว
หม้ออันสุกี้ข่อย
เด้น่ะถ้วยตัวนี้
ถ้วยนั่น
ถ้วยยังไง
หัวปลา
หัวห
หัวปัลากะ
วปลาซาบะ
ทิ่มให้หมาหัน
อย่าพาชิมอย่าพาชิม
ลูกชายยี่ฝรั่ง
กินอิ่มก่อน
อืมเอาไว้นี่
ทิ่มมัน
ตายแนวบ่กัดมัน เอาเฮ้ย
มันบ่กัด
โอ้ กินอยู่บ่
ลูกชายเพิ่นบ่กัดดอก
ตัวแม่มันกัด
อืม แซ่บ
แซ่บๆใช่ไหม
ๆกินปีใหม่เนี่ยก็เอิ้นว่ากินปีใหม่ของแท้ เขาไม่อยากลืมนะ
ใช่อยู่ บ่ได้บ่
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อะ
ช่องบาบันโพนคนมุกดาหารพี่น้อง กดกระดิ่ง เบิ่งโฆษณาให้แหน่ บ่เด็ก ค่าเส้นมาม่าแต่ละเดือน ไปเจอกันพี่น้องคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้
นี่บ่เอาผัก
สวัสดีครับ
นี่เอาผัก